สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Behind the Scene Series กี่หมื่นฟ้า EP 2 จ้า เราจะไม่รอเราก็จะทำระหว่างที่รอ EP 3 มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าความน่ารักของ Behind the Scene EP 2 จะเป็นยังไงนะครับผม แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า และมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
กันจริงหรือเป็นอะไรกันแน่คุณนา
เขินวะขนาดมือเขาเขินอยู่นะ
อยากถีบเรือเป็ดครับ
พี่โทษ
น่าจะเมื่อยขาเพราะว่าต้องถ่ายนานอะเนาะ
อากาศอาจจะร้อนด้วยนะช่วงนั้น
มาโอวัลตินดีไหมครับ อ๋อ หรือว่า พี่หมื่นฟ้าชอบนมนมมากกว่าใช่ไหมครับ งั้นเอาเป็นปังนมเย็นดีไหมครับ
อยากกินปังชาเลย
ต้องเพื่อนหลายๆคนหน่อยนะ หน้าคุณโฮดูทรมานจริง
เย็นวะจี๊ดขึ้นสมองวะเย็นแบบมันจี๊ด
เย็นฟันเย็นปากไปหมด
จริงๆน้องอาจจะแบบว่ากินได้ในชีวิตจริงแต่ว่าแบบมันเย็นจริง โอ้ยมุกล่วง
อ๋อคือแบบว่าต้องถ่ายใหม่แต่ว่ามันไม่คอนเพราะว่า
มันละลาย
ไอ้ดอกแพทกินไอ้นี่ไปวิปครีมเขาอีกด้วยนึงไปเลย คือต้นน้ำ
น่าจะมอทอนะใช่ไหม
ตึกคล้ายๆ
เนาะ
ก็
เฮ้ยทำอะไรกันล่ะ เอาให้กำลังจะทำมัน ครับเฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ย คิว
อย่างนี้ที่ไม่หล่อมากครับ
เอ้า นี่นี่เองอ่ะ
ช่วยจัดทรงผมอะ
ชอบครับไม่เชื่อ
แต่พอที่รักมา วิธีการคือมันจะกลายเป็นดูว่าเขาอะน้องที่รักแกล้ง มันคือการหาความรู้สึกของอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น acting มันมึงจะเอาไงนู่นนี่นั่นอันนี้คือตอนแรก แต่ตอนที่รักมามันเป็นแบบ เหมือนดึงเขาเข้ามาดูว่าแบบใช่ไม่ใช่พยายามดู inner เขาอะว่าจริงไม่จริง ไม่ครับ นี่เหมือนเขาไม่ได้โกหก
สายตามัน สื่อสารไม่เหมือนกัน
เนี่ยมันจะกว้างกว่าเวลาเล่นอะมันจะจริงกว่าการแบบส่งฝ่ายเดียว รับรอไว้เลย รับทุกอย่างรอไว้ในขนาดพูดก็รับไว้ ครับ
เก่งมากครับ
มาร์คมีได้ไหมพี่เบิร์ด เดี๋ยวพี่มาร์คน้องเข้ามาคุยสิ
เฮ้ย ทำอะไรกันฮะ
กันเรื่องเนาะ
ถ้าบอกตอนนี้คงไม่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวก็คิดหนักลงไปอีก คิดจะ ไม่จริงทำไงต่อ
ถ้าพี่โอรู้ความจริงเขา
คราวนี้มันต้องเลยแต่ถ้าบอกว่าโกหก แล้วพี่โอรู้ความจริง
แล้ว
แล้วพี่โอรู้ความจริง ผมยอมแน่
โอ้ย
ซ้อมซ้อม ซ้อมกับเคส
เดี๋ยวเราไป เปลี่ยนมุมถ่ายดีไหมครับ ขอโทษครับ ไม่เป็นไรครับ
น่ารัก มองขนาดนั้นนะเออน้องกล้องก็เขินนะ
ว่าแต่ทำไมพี่เหมือนฟ้าถึงอ่อนแล้ว
นะขอโทษแต่เขาขอโทษไม่เป็นไรแล้วก็สงสัย
ว่าแต่ทำไม
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยลูก
เชียร์ครับ
โอ๊ยลูก เอาไม่อยู่
โถเอ้ย
ตอนหลังก็แบบขายาว
โอ้ยสบตา
แล้วก็จบไปแบบเนี้ยตอนนั้นอะ แล้วก็จบไปแบบนี้เหมือนกัน
เอา เอา
อยากดูต่ออะ
น่ารักมากเธอ มีแต่ฉากที่น่ารัก
เนาะ
ฟินมาก
พอดูแล้วก็แบบ เริ่มเลย EP 3
เริ่มเลย EP 3 ทุกคน
อยากดูแล้วอะ เนาะ
EP 3มาได้แล้วนะคะ
ก็คือจบตอนนั้นพอดีที่เขากำลังสบตากันแล้วก็แบบจบปุ๊บ
จริง EP 3 มันน่าจะแบบว่าต่อเนื่องเรื่องราวการสร้างเหตุการณ์สร้างสถานการณ์ว่าเราเป็นแฟนกัน
จริง ใช่แล้วก็ต้องทำอะไรต่อบ้างยังไงอาจจะมีความใกล้ชิดอะไรเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ดูตัวอย่างตอนต่อไปไง
ใช่
อดไงมันเลยเดาไม่ถูกไงตอนเนี้ย
จริงเราจะได้ลุ้นไง แต่บอกเลยนะว่า EP 2ก็มีอะไรที่น่ารักเนาะ
ใช่น่ารัก
เธอฉันเห็นแล้วฉันอยากกินปังชาตลอด
ปังชา
แต่ว่ากินคนเดียวไม่หมด
โอ้จริงใครกินหมดคือเก่งนะเพราะมันถ้วยใหญ่มาก
กินคนเดียวไม่หมดหรอก
ต้องมีคนกินด้วย
ต้องมีคนกินด้วย ทำไมอยากมีพี่หมื่นฟ้าไปกินกับน้องเต้ยบ้าง
แต่ว่าพี่หมื่นฟ้าดูทรมานจริงอะ
<laughs> ชีวิตจริงน้องอาจจะกินได้นะแต่ว่าพอแบบต้องถ่ายอ่ะ
เอากินได้แหละ เร็วๆกินแบบเหมือนจ้วมๆหน่อยอ่ะ
มันเธอมันจี๊ดขึ้นสมองเธอทุกคนต้องเคยประสบการณ์การที่แบบว่ากินของเย็นแล้วมันจี๊ดขึ้นสมอง
มันเย็นฟันนะมัน แล้วคำใหญ่อยู่
แล้วการถ่ายมันต้อง continue มันจะต้องแบบว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้อง con ต่อเนื่องกัน แล้วต้องกินกี่รอบเธอคิดดู
จริงแต่ว่าไม่คอนเพราะอะไรน้องพัจจิกินวิปครีมน้องพัจจิกินวิปครีมเข้าไปคือแบบว่าน้องจะตักล่างๆใช่ไหมปกติแต่ว่าใส่วิปครีมแล้ว
วิปครีม ช่วงวิปครีม เอ็นดูสุดๆนะครับผม
เอ็นดูว่า ทุกคนดูเป็นกองที่น่ารักขรึงเครงอยู่นะใช่แล้วแบบอย่างแบบครูก้าอย่างเงี้ยก็ดูแบบจริงจังในการแบบอธิบายความ
เนาะ ในการบีบ
รู้สึก
character ตัวละครอะไรอ่ย่างเงี้ย
ของใช ว่าควรจะแสดงออกมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบดีจริงหล่อจริงคุณไมค์ก็คือแบบเล่นเป็นพี่โอได้แบบหน้าโมโหจริงๆนะ
จริง ไม่หล่อมาก ไม่หล่อมาก จริงหล่อมากครับ
ทุกคนหล่อมากหล่อมาก
เนาะทุกคน
รวมถึงทุกนักแสดงเลย
<sighs>
น่ารักอ่ะอยากดูต่อแหละทุกคน
ใช่แล้วเราอดใจรออีกแป๊บเดี่ยวเท่านั้นนะ
ใช
EP 3ก็จะมาแล้วนะคะ
ใช่ก็ฝากเบื้องหลัง EP 2เอาไว้ก่อนนะจ๊ะ
ใช่ครับผม
จ้า
และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนจ้า สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย